สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราจะมาทำสวนแนวตั้งกันนะครับ ตอนนี้เราก็หลังจากที่เราไปเลือกต้นไม้ไปแล้วนะครับ ก็ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยเราก็เลือกคุณสมบัติเลยนะครับว่า จุดที่เราจะนำเขาไปปลูกนะครับ หรือว่านำเขาไปไปวางไว้เนี่ยครับ อยู่ที่จุดไหนของบ้านนะครับ ก็คือหมายความว่าเราต้องดูว่าเขาเหมาะสำหรับ ต้องการแดดไหมหรือว่าไม่ต้องการ หรือว่าต้องการน้ำมากไหมนะครับ จะได้ทำให้เขาเนี่ย เราได้รู้วิธีการเลี้ยงดูเขาง่ายๆนะครับ ก็ ทุกต้นเนี่ยครับประมาณสามต้นนะครับสาม สามประเภทนะครับ ผมก็ได้คุยกับทาง คนขายมาแล้วครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เลี้ยงดูง่ายๆนะครับรดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทนแดดได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ผมจะไว้เนี่ยก็คือปรับทัศนียภาพของห้องนอนเนี่ยครับนะพอเปิดระเบียงปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอสวนแนวตั้งนะครับ ก็ มีแดดแค่รำไรรำไรช่วงเช้านั่นเองนะครับ ไม่ไม่ต้องแดดเยอะนะครับ นี่เราก็จะมีต้นนี้นะครับ แล้วก็ ต้นนี้นะครับ แล้วก็ นี่ นะครับ แล้วก็นี่ นะ นะครับ ทีนี้ส่วนแนวตั้งที่เราจะมาเริ่มทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีแผงสำหรับ ไว้สำหรับยึด ตัวแต่ละกระถางของเขาไว้ก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็ออกแบบมาไว้สำหรับเป็นสำเร็จรูปแล้วล่ะครับนะครับ เอาไว้ทำในส่วนที่เป็นสวนแนวตั้งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะ เอาต้นอะไรนะครับ ไว้ตรงไหนก่อนดีนะครับนะครับสมมติว่าเราวาง layout ไว้เป็นแบบนี้นะครับ มีต้นนี้เราก็อาจจะ ใช้ลวดนะครับ มัดกับตัวกระถางไว้นะครับ นะฮะหรือว่าเราจะเอาต้นนี้ไว้ด้านล่างแบบนี้ก็สวยดีนะครับนี่ครับ ไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเอาต้นนี้ นะครับ เอาต้นนี้เอาไว้ข้างบนตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้เขาเด่นขึ้นมาเลย เพราะว่าวันนี้เขามีดอกมาแล้วนะครับ ก็เราก็จะวางไว้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็วางต้นสีแดงไว้ด้านคู่กันแบบนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะเอาตัวนี้นะครับ มาเบียดตัวนี้อีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะข้างบนนี้ขึ้นมาโดดๆเด่นๆเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่ม เริ่ม มัดกันเลยนะครับ ว่าแล้วก็อันนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมลวดมาก่อนนะครับ เพื่อไว้สำหรับ ร้อยกระถางแล้วก็มัดไว้เพื่อให้ติดกับไอตัว ไอตัวแผงของเรานี่นะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ ก็ความยาวของลวดก็ประมาณนี้ได้นะครับนี่ครับ ไม่ต้องไม่ต้องยาวมากนะครับ เราก็มีทั้งหมดอยู่หกกระถางเราก็ตัดเลยหกกระถางนะครับนะฮะ นะครับกะกะประมาณเราก็ได้ครับไม่ต้องถึงกับวัดให้มันตายตัวให้พอมีระยะในการที่จะ ในการที่จะมัดกับไอตัวกระถางได้ก็พอครับ ก็พยายามเลือกนะครับลวดที่มันอ่อนนิดนึงครับจะได้ตอนที่เรามัดปุ๊บเนี่ย มันจะได้ไม่ไม่แข็งหรือว่าง่ายในต่อในการที่ที่เราจะมาดัดนะครับ นะครับ แล้วก็เปลี่ยน หกเส้นเรียบร้อยโอเค หลังจากที่เราได้ลวดมาแล้วนะครับนี่นะครับเราก็ มาเตรียมตัว ประกอบเข้ากับตัวแผงของเขาได้เลยนะครับนี่นะฮะจริงๆแล้วกระถางแต่ละใบนะครับเขาก็จะมีรูมาให้อยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่มีนะครับเราก็ อาจจะใช้ของแหลมนะครับลนไฟนิดนึงนะครับในการ ในการเจาะ ของเขาให้มันเข้า ให้มันเป็นรูมานะครับ เดี๋ยว จะเริ่ม มัดกระถางแรกก่อน มัดแบบไหนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ จริงๆลวดเราเอาไว้แค่คล้องให้เขาเนี่ย สามารถที่จะ ยึดติดกับแผงได้นะครับ ยึดติดกับแผง เราจะใช้ครีมในการช่วยนะฮะ สวยแบบนี้นะฮะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครอยากได้ สีสันของต้นไม้เนี่ยนะครับ สีอะไรบ้างนะครับที่เรารู้สึกว่าเราชอบหรือว่าเรา เรามีต้นไม้ อยู่ในใจแล้วแล้วก็นะครับก็สามารถที่ทำได้เหมือนกันครับ สวนแนวตั้งนะครับ นะฮะ อันนี้กระถางแต่ว่ากระถางมันอาจจะเริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ มันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอดอกออกมามันก็จะสวยนี่แหละครับนะเพราะว่ามันเป็นไม้ไม่ได้เป็น ไม้ที่มันสูงมากนะครับ เสร็จแล้วครับสวนแนวตั้งของผม นี่ นะครับ อันนี้ก็ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปทั้งแผงนะครับไป ไปวางหรือว่าไปแขวนตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ที่ ระเบียงของห้องนอนนะครับของลูกสาวนะ นะครับเช้าๆมาก็ตื่นมาแล้วรดน้ำต้นไม้จะได้สดชื่นนะครับ